ฉีดแม่งแน่นปักเลย ค่อยๆ ค่อยๆ ออกไหมขยับไหมค่อย
ยังครับ
ๆ ค่อยๆ ค่อยๆดึงมา
ขึ้นแล้ว
ขึ้นไหม โอ้โหดังปักเลย
ขึ้น
ค่อยๆโอ้เป็นไงอ่ะ
อืม
วิธีนี้ไม่ต้องกระตุกนะครับมันหัวฉีดมันจะไม่ช้ำ
อืม
เราขันดึง เรื่อยๆขันดึงมาเรื่อยๆมันก็จะดึงแบบขึ้นมาตึกๆแต่แน่นมากดูแล้ว
อืม อืม
แน่นมากค่อยๆตัวเล็ก โอ้โห
อืม
แล้วก็ตกมา สองชั่วโมงก็แม่ง ถ้าไม่ออก
พังนะ
มันก็หัวฉีดมันช้ำไง พอเท่าเรากระตุกอ่ะ ผมก็เปลี่ยนวิธีใหม่เมื่อก่อนผมก็กระตุกกันแล้ว
อืมทำแบบดั้งเดิมใช่ไหม
สองวัน ใช่เมื่อก่อนผมก็กระตุกต้นเละหมด เละหมดไม่กี่ต้นเละหมดกลมเกลียวชิบหายไปพวงหมด ผมก็เลย คิดวิธีการดูดแบบนี้มันมันนิ่มกว่าไง
อื ม
แต่เราต้องทำหัวฉีดเป็นด้วยไง
ใช่
ไอคนที่ไม่ทำหัวฉีดไม่เป็นก็ไม่กล้าถอดหัวฉีดอีก อ่าโอเค ออกแล้วชักขึ้นมาดูดิ
แจ๋ว
ท็อกมาเลยทั้งกระตุกเลยนะกระตุกท็อกเลยเอาเดี๋ยวพวกนี้ออกก่อนอ่า เนี่ย กระตึกกระตึกเลยนั่นแหละเอานั้นละกระตุก เออนั่นแหละอ่าชักขึ้นมานะยกขึ้นมาเลย
อืม
มาดูดิ เป็นไงอ่ะเห็นไหมนะ พอเมาขึ้นมาสวนมาเต็มเลยใช่โอเคอ่ะเสร็จหนึ่งอัน
มันเหนียวมันเหนียวเนี่ยนะ แจ๋วแจ๋ว